เสียงฝนฟ้าคำราม มรสุมหลงฤดูเดือนพฤศจิกายน เหมือนจะเป็นบททดสอบว่าเราทุ่มเทเพียงใดกับโครงการในครั้งนี้ การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการทดสอบในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นแนวคิด ภาพวาด รวมไปถึงสิ่งที่เราไม่คาดคิดมากที่สุด นั่นคือสภาพอากาศ เราไม่สามารถทำการวาดภาพได้ในสภาพอากาศที่มีฝนตก หรือมีความชื้นสูง สิ่งที่จำเป็นคือการวางแผนที่มีความรัดกุม และยืดหยุ่น ปรับแผนรายชั่วโมง โดยใช้เวลาแต่ละนาทีให้คุ้มค่าที่สุด ทุกคนในทีมต่างก็กังวลว่า โครงการนี้จะล้มเหลวหรือสำเร็จไปได้ด้วยดี แต่พวกเราทุกคนก็มาถึงจุดที่ถอยไม่ได้แล้ว วันนี้ทีมงานกางเต็นท์เพนท์ถนน เริ่มงานสร้างสรรค์ภาพด้วยการล้างถนนเพื่อทำความสะอาดผิวและร่องถนน โดยไล่สิ่งสกปรก กรวดและทรายออก ตกดึก ทีมงานเตรียมการร่างภาพบนถนน พร้อมกับลงสีรองพื้นและกำหนดรายละเอียดของภาพ
มันถ้าดูอย่างเงี้ยมันดูยืดอยู่แล้ว แต่ถ้าแบบถ่ายรูปมันก็จะดูแบบ
โอเค ทำไปทำไป
ลดลงมา
อ่ะ ไปชู อ่ะกิ้งเลยเอาอะไรเลย
อากาศคืนนี้ดีมาก มีบรรดาสัตว์ต่างๆออกมาหากิน ถึงแม้จะค่ำก็ตาม ก็ยังคงมีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลา จบจนภาพสุดท้าย เราได้เจอปัญหาด้านความชื้น พื้นที่ความชื้น และมีน้ำค้างสูง แถมยังไม่มีลมพัดผ่าน ทำให้ภาพนี้ต้องทำการร่างในค่ำของอีกวัน พรุ่งนี้ทีมงานกางเต็นท์เพนท์ถนน จะระดมกำลังจบงานภาพที่ 1 และที่ 2 เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันที่ 2 ภาพแรกที่จะเป็นเหมือนการทดสอบสีและสภาพถนน คือภาพขับช้าๆนะ เป็นภาพกระทิงยืนเกร็งกำยำ ขู่ให้รถที่ผ่านมาทางปราจีนบุรีลดความเร็วลง การวาดเป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็ต้องระแวดระวังรถที่ผ่านไปมาด้วยความเร็วที่สูง นี่คงเป็นสาเหตุที่ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยากให้เราวาดภาพนี้ตรงอ่างเก็บน้ำสายสอน แม้อุณหภูมิที่เขาใหญ่จะเย็นสบาย แต่ความแรงของแสงแดดกลับไม่ลดละเลย ทีมงานจำเป็นต้องทำงานในระดับต่ำ เพื่อเลี่ยงแสงสะท้อนผิวสีที่มารบกวนในการวาดภาพ เวลาผ่านคล้อย ทีมวาดสามารถจบภาพแรกได้ภายในเวลาเที่ยงวัน ผลที่ได้ก็เป็นที่น่าพอใจ นักท่องเที่ยวดูชื่นชอบมาก
ยังไม่แห้งนะครับ ยังไม่แห้งนะครับ
แวบแรกที่เห็นมีความตกใจมีความกลัวไหมครับ
ไม่ค่ะ เพราะว่าแบบ เวลามองมาไกลๆอ่ะมันยังไม่ได้นูน แต่ว่าต้องมายืนตรงจุด mark มันถึงจะนูน ส่วนตัวคือตอน ขับมาจากไกลๆอะค่ะ คือเรายังไม่เห็นว่ามันเป็นสัตว์อะไรด้วยซ้ำจนจอดแล้วก็มาอยู่ตรงจุด mark ถึงเห็นว่าอ๋อเป็นตัวนี้นะ รู้สึกว่าภาพทำออกมาน่ารัก
เชิญชวนทุกคนนะคะมาแวะชมมาแวะถ่ายรูปตรงส่วนนี้ได้นะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ
ถึงเวลาบ่ายได้เวลาลุยกับภาพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดด้วยความกว้าง2ช่องทางถนนและยาว 20 กว่าเมตร ชื่อภาพเดินดีๆนะเจ้าตัวน้อย ซึ่งเป็นภาพครอบครัวช้างที่คอยปกป้องลูกน้อยขณะเดินข้ามถนน ทีมงานต้องทุ่มเทพลังที่จะจบภาพนี้ให้ได้ก่อนเวลาพลบค่ำที่จะมีปัญหาในการวาดภาพไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดและความถูกต้องของสี แต่ด้วยประสบการณ์ทีมวาดทำให้สามารถจบภาพนี้ได้ก่อนเวลาหัวค่ำ
ครับผมวันนี้ก็มาปั่นจักรยานออกกำลังกายบนเขาใหญ่เป็นประจำครับ
แวบแรกที่พี่เห็นภาพที่วาดอยู่บนพื้นถนนเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้าง
สวยงามครับไม่ได้ตกใจอะไรเลยรู้สึกว่าสวยงามต้องจอดดูมันเป็น Amazing มากเลยครับเป็นภาพที่แบบเวลาเราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เขามีชีวิตจริงๆแต่ไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร ครับผมการขับขี่บนอุทยานแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นเขาใหญ่หรือที่ไหนก็แล้วแต่ เราต้องเคารพกฎจราจร คือต้องเคารพว่าเราต้องห้ามขับขี่โดยประมาทเพราะว่าสัตว์ป่าบางทีเขาไม่รู้หรอกว่ามีอันตรายอะไรบ้างเราต้องเป็นคนที่ ป้องกันเขามากกว่าเพราะเรามา บ้านเขา เขาเป็นเจ้าบ้านเราเป็นแค่ผู้มาเยือนเพราะฉะนั้นเราต้องเคารพกฎกติกาของเขาครับผม
แต่อุปสรรคยังคงมีอยู่ จุดวาดภาพสุดท้ายที่มีปัญหาความชื้นจะแห้งทันหรือไม่ เรามาดูกัน เมื่อเราไปถึงพบว่าด้วยการที่สามารถจบ2ภาพแรกได้เร็ว ทำให้ความชื้นยังมาไม่ถึง ทีมงานจึงสามารถร่างภาพได้ทันเวลา แต่ก็มีปัญหาว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีรถวิ่งตลอดเวลา ทำให้ทีมงานต้องกระชับพื้นที่ และบริหารเส้นทางเดินรถจนสามารถผ่านลุล่วงไปได้ พรุ่งนี้ยังมีงานใหญ่ที่รอเราอยู่ มารอรุ้นกันครับ วันที่ 3 ภาพที่ 3 บ้านเรา ภาพรวมสัตว์ป่าในเขาใหญ่ รอต้อนรับนักท่องเที่ยว ทีมงานยังคงทุ่มเทพลังในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทีมวาด ทีมสื่อ ทีมประสานงาน และทีมจราจร ในตอนแรก ภาพที่ยังเป็นภาพร่าง คนผ่านไปผ่านมายังไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ แต่เมื่อเริ่มมีสีสันและรายละเอียด นักท่องเที่ยวเริ่มแวะมาดูให้ความสนใจ ถ่ายภาพและสอบถาม รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เขาใหญ่ด้วย แถมยังได้รับเกียรติจากคณะสมาชิกวุฒิสภา นำโดยคุณพีรศักดิ์พอจิต ให้การเยี่ยมชม ทุกคนชื่นชอบ อยากให้ทำอีก อยากให้คนที่กลัวว่าจะมีอันตราย มาลองดูด้วยตาตัวเอง และเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ
ขึ้นมาแล้วเห็นภาพสามมิตินะครับ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึก แปลกใหม่ เป็นของแปลกของเขาใหญ่เลยนะครับ เราคิดว่ามันดูดี
ตกใจไหมฮะ
ไม่ตกใจนะ แต่รู้สึกว่าว้าวอ่ะ คุยกับแฟนแฟนยังบอกว่าโอเคเลยอ่ะ
ก็หนูก็ว่ามันเป็นไอเดียที่แบบว่าน่ารักเลยเพราะว่าเหมือนเวลาหนูนั่งรถมาแล้วก็แบบอะไรอยู่ตรงพื้นอะรถมันก็จะค่อยๆชะลอดูว่าแบบเออภาพอะไรอยู่ที่พื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกัน
ไม่ทำให้เรา ขับรถเร็วเกินไปทำให้แบบเหมือนต้องมีชะลอเหมือนเป็นลูกระนาดลูกหนึ่งที่ทำให้เราชะลอรถแล้วก็ช่วยในการเชิญชวน ในการท่องเที่ยวมาดูเขาใหญ่มาดูสัตว์ป่าได้เห็นกวางได้เห็นช้างเห็นกระทิงจอดรถชมวิวไปด้วยเป็นจุดแปลกใหม่ point สำคัญอีกจุดหนึ่งที่ให้มาถ่ายรูปกัน
เวลาเที่ยง ทีมวาดเริ่มเจอปัญหาของการสะท้อนแสงอีกเช่นเคย ทำให้ต้องมีการแก้สถานการณ์ จนลุล่วงไปได้ด้วยดี ทางทีมสามารถจบภาพที่ 3 ก่อนที่ความชื้นจะมาเป็นอุปสรรคในการวาด
ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ก็เรื่องเวลาจำกัดไหนก็ต้องมีรถผ่านเราก็ต้องวางแผนดีๆในการทำงานควรจะทำยังไงก่อนเพื่อให้งานได้ออกมาดีแล้วก็เสร็จไวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พื้นผิวที่ paint นะครับมันเป็นขรุขระมีผิวที่มันไม่เรียบเหมือน paint กำแพงทั่วไปครับ
ความห่างพื้นมันขรุขระมันก็เลยต้องใช้เวลาในการเก็บงานให้ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ต้องไปย้ำเส้นให้มันคมขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเส้นมันแตกได้ง่ายครับ
ว่ามันไม่อันตรายนะผมขับรถผ่านเมื่อเช้าผมก็ลองดูแล้วมันรู้สึกแบบมันก็เป็นภาพธรรมดาไม่ได้ปูดไม่ได้นูนหรืออะไรทั้งนั้นแต่แบบว่าพอมันอยู่ในระยะหนึ่งอะพอเราเห็นปุ๊บเฮ้ยชะลอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ที่คนมาดูก็รู้สึก ดีใจนะครับผมที่ เหมือนแบบมีการคอมเมนต์พูดคุยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันเหมือนกับงานของเราอะมีปฏิสัมพันธ์กับคนจริงๆ
แล้วก็เป็นจุดที่ถ่ายรูป เล่นได้ด้วยครับ
สุดท้ายแล้วไอ้ภาพที่วาดนี่มันก็เหมือนเป็นศิลปะเพื่อความสวยงามด้วยแต่มันก็จะเป็นศิลปะที่ใช้งานได้จริงคนสัญจรไปมาเขาก็จะเห็นรูปแล้วก็สามารถทำให้รถชะลอดูได้
เท่านี้ภาพสามมิติลวงตา พร้อมที่จะอวดโฉมและทำหน้าที่ของมันแล้ว อยากให้ทุกท่านถ่ายภาพเช็คอิน และเผยแพร่ไปเยอะๆนะครับ
นั่นแหละโซนนั่นแหละ เออนั่นแหละ 2 3โอเค
วันนี้เหมือนเป็นวันรับใบประกาศนียบัตรของพวกเรา ทีมงานกางเต็นท์เพนท์ถนน ทุกคนให้ความสนใจเยี่ยมชม พูดถึงผลงานของพวกเรา เราไม่นึกเลยว่าจะมีผลการตอบรับที่ดี ไม่ว่าจะเป็นจากนักท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นักข่าว และ TOA ผู้ให้การสนับสนุนที่ดีตลอดมา บรรยากาศเป็นไปด้วยความสดใส ทุกคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นคุณเก่ง สุทัศน์ ภาวิไลรัตน์ ผู้ก่อตั้งกลุ่มจุดกางเต็นท์
ก็เริ่มแรกนะครับจากแรงบันดาลใจเราผมก็เป็นกลุ่ม นักท่องเที่ยวเนี่ยแหละที่ชอบกางเต็นท์แล้วเราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะตอบแทนธรรมชาติบ้างในสิ่งที่เราทำได้แล้วเราก็ พอดีในกลุ่มผมก็จะมีโพสต์เรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับสัตว์ป่าอะไรเงี้ยเกิดขึ้นมาหลายๆครั้งซึ่งเราก็มองว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการดำเนินการยังไงที่เราพอที่จะช่วยได้บ้างที่เราจะลดอุบัติเหตุในส่วนที่เราทำได้ก็เลยมีไอเดียกันออกไอเดียกันกับพี่อีกคนหนึ่งพอคุยไอเดียกันไปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราน่าจะลองมาเพ้นภาพ3มิติบนท้องถนนดูนะเพราะว่า เราได้รับแรงบันดาลใจจากภาพ3มิติทั่วโลกด้วยแต่คราวนี้เนี่ยมันยังไม่มีใครทำในอุทยานนะพอเราเสร็จแล้วเราก็เฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้นในอุทยานอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นการดีนะและอย่างหนึ่งมันมีความแปลกใหม่ก็ต้องขอขอบคุณทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ด้วยครับแล้วขอขอบคุณทาง TOA ด้วยนะครับ
คุณชัยยา ห้วยหงทอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็คือปัญหาของเขาใหญ่ก็คือรถชนเก้ง2ตัว คือเก้งเป็นสัตว์ที่ตกใจง่ายนะครับพอถ้าเราไปใกล้ๆปั๊บเนี่ยบีบแตรแล้วทำให้เขาตกใจเขาจะกระโดดหารถเลยตัดหน้ารถแล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วชนช้างตัวหนึ่งคือก็เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้นะครับแล้วก็มีคนมาช่วยโดยเฉพาะ กลุ่มกางเต็นท์นะครับเป็นถนนแล้วก็ทาง TOA นะครับก็มาคุยกันหารือกันนะครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นเพราะจริงๆแล้วที่นี่เป็นบ้านของสัตว์ป่านะครับ ไม่ใช่บ้านพวกบางคนมาจากในเมืองนึกว่าเป็นเมือง ก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกางเต็นท์นะครับและ TOA นะครับที่เห็นความสำคัญของธรรมชาตินะครับ
คุณน้ำ ปริยศรีพรหมจินดา ศิลปินผู้ออกแบบภาพ
โดยปกติเนี่ยคือคนทั่วไปจะเรียกว่าครูน้ำน้อย เพราะว่าเรียนทางด้านครุศาสตร์มานะคะ เป็นนิสิตครุศาสตร์ค่ะ สาขาศิลปศึกษาที่จุฬา แล้วก็เลยจะได้ใช้แนวคิดของตัวเองและแนวคิดของสิ่งที่เรียนมาเนี่ยเรื่องของการเรียนรู้ แล้วก็นำศิลปะเนี่ยมาขับเคลื่อน อยากจะให้เกิดเรื่องของการปรับทัศนคติหรือว่าแนวคิดหรือว่าอะไรบางอย่างที่ได้นำพลานุภาพของศิลปะอะค่ะไปใช้ประโยชน์ให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น ภาพที่วาดที่ออกมาก็เลย จะเห็นว่าค่อนข้างมีความเป็นการ์ตูนหน่อยๆ ถ้าเราวาดภาพที่เสมือนจริง มันอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวที่ขับรถอยู่เนี่ยเสือออกมา แต่จริงๆแล้วคือเป็นภาพวาดเสือ ก็อาจจะทำให้มีความตกใจอะไรบางอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่าการที่ใช้ภาพประกอบที่มีความเป็นการ์ตูนขึ้นมานิดนึงเนี่ยค่ะ เราจะสามารถสื่ออารมณ์ ของสัตว์ขึ้นมา แล้วก็ ทำให้มนุษย์อย่างเราค่ะเข้าใจความรู้สึกได้เพราะเหมือนใช้อารมณ์ในการสื่อสารนะคะเพราะศิลปะก็จะเป็นการสื่อสารรูปแบบหนึ่ง
และคุณนันทพลบุญเหลือ ผู้อำนวยการสายงานการตลาด TOA
ประโยชน์ข้อที่1ของโครงการนี้คือเรื่องของ สัตว์นะครับที่ได้ช่วยเรื่องของการชะลอความเร็วนะแล้วก็สำคัญคือมันไปสร้างความตระหนักให้คนเขาเข้าใจแหละว่าในการขับรถที่อยู่ในใกล้เขตอุทยานหรือเขตที่มันใกล้กับ สัตว์ป่าเนี่ยคุณควรจะให้ความระมัดระวังแต่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ผมมองแล้วผมรู้ว่าโอ๊ยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญเลยคือเรื่องของการสร้างจุดสนใจที่นำมาสู่การท่องเที่ยว นะครับผมคิดว่าประเทศเราเนี่ยอาจจะบอบช้ำจากเรื่องของสภาวะโควิดมาเยอะแล้วการท่องเที่ยวก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มันทำให้การเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนในสังคมนะครับเมื่อการท่องเที่ยวไปคู่กับการปลูกจิตสำนึกไปคู่กับการเฝ้าระแวดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับสัตว์นะครับก็เป็นสิ่งที่ TOA คิดว่าเราไม่ลังเลเลยที่จะ say yes ที่จะสนับสนุนโครงการดีๆโครงการนี้นะครับแล้วก็กระบวนการขั้นตอนเนี่ยเราได้เลือกสินค้าที่ดีแล้วก็สินค้า TOA เองเนี่ยมันปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับปราศจากสารโลหะหนักอยู่แล้วซึ่งเป็นปัจจัยที่เป็นทิศทางการดำเนินงานของ TOA นะครับแล้วก็มั่นใจเรื่องคุณภาพได้นะครับก็ TOA ก็ยินดีแล้วก็ยินดีที่จะสนับสนุนต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับผม
ทุกคนดูตื่นเต้น พลางหยิบกล้องเล็งถ่ายภาพกับรูปภาพ3มิติลวงตากัน ภาพในวันนี้จะเป็นวันที่เราไม่มีวันลืม และจะเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อยอดกิจกรรมที่ช่วยเหลือสังคมแบบนี้ตลอดไป และหวังว่าทุกท่านจะติดตามผลงานของพวกเราในโครงการครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ